สร้างรายได้ให้กับของตัวเองนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ พามาชมแปลงการเกษตร ทุกคนต้องว้าวนะครับ นี่ครับ ทุกคนต้องว้าวนี่คือต้นอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้น ใบก้ามปูนะครับ นี่ครับก็จะปลูกใบก้ามปู ประมาณ5 ไร่นะครับเนี่ย ครับในพื้นที่เขียวๆเนี่ย5 ไร่นะครับ ปลูกมาแล้วประมาณ5 เดือนครับ ช่วงประมาณเดือนมีนาเมษาเนี่ยครับ เริ่มปลูกมานะครับ ตอนนี้โตมากแล้วครับ โตมากแล้วนะครับ เนี่ย นี่ระยะ3 คูณ 3 เมตรนะครับ ตอนนี้ของเราก็จะ ประโยชน์ของใบก้ามปูนะครับ นี่ครับพวกที่เขาปลูกดอกไม้นะครับ ไม้ประดับ หรือพ่อพันธุ์ไม้ขายนี่ครับ นี่ครับก็จะ เอาใบนี่นะครับ ไปเป็นส่วนผสม ในการเพาะปลูกของเขานะครับ ก็จะมีธาตุอาหารที่เหมาะสมนะครับ ให้ความเจริญเติบโต ส่วนมากก็จะเป็น ไม้ที่มีราคานะครับ พืชที่มีราคาที่เขาเพาะปลูก จะเป็นพวก เป็นไม้ด่างไม้อะไรเนี่ย จะใช้ตรง ใบก้ามปูเป็นส่วนผสมนะครับ เก็บความชุ่มชื้นของดินได้นะครับ ของดิน เขาเรียกดินปลูก ทำเป็นดินเพาะปลูกนะครับ มันก็จะย่อยสลาย มีใน ไนโตรเจนหรือ ธาตุอื่นๆนะครับ ให้ในปริมาตรที่ความเหมาะสม ให้เป็นกรด pH เป็นกลางนะครับ เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชนะครับ นี่ครับ เราก็รับชม ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ ก็ถ้าใครที่ยังมีที่ว่าง หรือที่ที่จะต้องปลูกนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนเนี่ย ใบก้ามปูก็เป็นใบหนึ่งนะครับ พืชชนิดหนึ่งที่สามารถทำเงินได้นะครับ ก็ใครก็ ลองศึกษาหาข้อมูล นะครับ ในการที่จะ สร้างรายได้ให้กับของตัวเองนะครับ หรือมีที่ว่างหรือเราไปเช่าที่ไว้นะครับ ก็การใส่ปุ๋ยก็น้อยใช่ไหมครับ น้ำก็ไม่ได้ลดใช่ไหมครับ <laughs> ก็คือปล่อยแบบธรรมชาติมันก็จะโตของมัน ส่วนกิ่งก้านสาขาถ้ามันโตแล้ว ประมาณปี2 ปีแล้วก็สามารถตัด ไปทำฟืน ทำเผาถ่านได้นะครับ ใช่ไหม ก็ นี่ก็เป็นมุมมอง อย่างหนึ่งนะครับ เพื่อให้ท่านๆ ที่ยังมองหาสินค้า พวกพืชพวกอะไรที่จะไปเพาะปลูกของตัวเองนะครับ นี่ก็จะเป็น ตัวหนึ่งที่เราสามารถเอาไปเป็นเพิ่มมูลค่าให้กับครอบครัวของเรานะครับ ขอบคุณครับที่มารับชมนะครับ